โอ้
Oh, danke schön. I think these are the right one. I'm not 100% sure.
Feel to it.
Stop โอเคค่ะ จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าเดินทาง เนี่ยค่ะ ไป Chinese Eastern นะคะ
China Eastern.
China Eastern โอเคเขาให้23 กิโลนะคะ แต่ว่าเกินมาหน่อยนึง 23.3 We have overload about 300 gram.
Ja, aber 200 Gramm sind und count.
<laughs> หนาวค่ะ ข้างนอกติดลบนะคะ อันมื้อนี้พอถึงค่ำจัดกระเป๋าไปซื้อของร้านธรรมดานะคะ ร้านไอดีเขาก็เลือกเอา ของที่บ่แม่นช็อกโกแลตที่บ่ละลายง่ายอะค่ะ ก็จะเป็นพวกคุกกี้แล้วก็พวกธัญพืชต่างๆจั่งซี้ค่ะก็บ่หนักปานใดเอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านนะคะ ไปฝากเพื่อนๆฝากพี่ฝากน้องหนาวค่ะรู้สึกว่าหนาว <laughs> คนเลือดจาง
Hm?
คนเลือดจางจะรู้สึกหนาวจะรู้สึกหนาว อันวัฒนธรรมของการI speak with my people.
You speak with your people and I kiss you.
Yeah, I did. <laughs> I speak the culture when I will leave the people, when I leave you, leave Germany, I have to tell say goodbye. เหมือนธรรมเนียมเขาอะค่ะ จะต้อง
Tschüss und auf Wiedersehen.
จะต้อง polite
Polite.
สุภาพ
Mhm.
เป็นสุภาพกับสังคมค่ะเราจะต้องบอกลาเพื่อนๆ บอกลาญาติโทรไปบอกลาพ่อแม่เพิ่นน้องชายน้องสะใภ้นะคะ หลานนะแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่เทิงๆแล้วก็ชั้นทางใต้ค่ะเราก็ไปเคาะประตู แล้วก็บอกว่าฉันจะไปแล้วนะจั่งซี้ค่ะ ก็บอกเป็นภาษาเยอรมันก่อนถ้าว่าเขาบ่รู้เรื่องเราก็เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าเรามันบ่ชินในสังคมแบบนี้ค่ะเราย้านคนมาตัดสินเราเรื่องภาษาเรื่องบุคลิกของเราจั่งซี้เราบ่อยากให้คนมาตัดสินจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้จักเขาจั่งซี้ค่ะ คือเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เพราะว่าเราย้านเราเขินเราเขินเราอายจั่งซี้ค่ะเราก็บ่เคยจั่งซี้มาก่อน ทุกๆครั้งนี่คือเราก็จะบอกถ้าเจอถ้าย่างผ่านกันก็จะเธอกลับบ้านยามใดเดินทางปลอดภัยนะแค่นี้ค่ะย่างผ่านกันก็บอกกัน แต่คราวนี้คือไปเคาะประตูบ้านบอกว่ามื้ออื่นฉันจะไปแล้วนะจั่งซี้ค่ะ ทั้งทุกบ้านเลยที่อยู่ในตึกเดียวกันนะแล้วก็โทรไปบอกน้องทุกคนแล้วก็พ่อแม่จั่งซี้ค่ะ เขาเรียกว่าสุภาพ แม่นบ่แม่นคำว่าสุภาพบ่เขาเอิ้นว่าหยัง No, not the gentle, polite.
Polite. Are you talking about that you should say bye-bye to the people?
Yeah.
Huh. So good, good, polite.
What about polite and
Gentle, polite.
gentle? It's same?
Yeah. Same, same.
โอเคค่ะสุภาพ
Yeah.
มีมารยาทโอเค อย่า polite polite is มารยาทค่ะอย่ามารยาทดีก็คือ
Because the people don't see you for 4 months, 5 months, something like. So then you must say bye bye, see you next time.
Yeah. ถ้าเกิดไปโดนๆจั่งซี้ค่ะ ถ้าไปโดนๆ3เดือน4เดือน5เดือนจั่งซี้ค่ะต้องเว้าต้องลา แต่ถ้าไปอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นี่บ่เป็นหยัง So one week or 2 week or one month, no problem. If you come more than 5 years or 5 months,
Yeah, but this is
longer,
exactly.
longer you never.
Yeah.
ถ้าเกิดไปโดนๆแบบเราบ่เคยไปโดนจั่งซี้มาก่อนจั่งซี้ค่ะ ก็ไปจะต้องมีมารยาทไปลามาไหว้คือบ้านเราอะค่ะ <laughs> จะว่าอิหยัง โอเคแล้วก็เจอกันคลิปหน้าอยู่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้รอเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งก็เข้านอนละค่ะ แล้วมื้ออื่นก็เดินทาง โอเคค่ะ ดูแลตัวเองดีๆ ทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Bye bye.
บาย Auf Wiedersehen.